สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับของประเพณีสงกรานต์นะครับ หรือว่าปีใหม่ไทยของเรานะครับ หลายๆท่านก็มีโอกาสได้ไปทำบุญนะครับ สร้างกุศลให้กับตนเองนะครับ ส่วนทีมงานของเรานะครับ ก็สงกรานต์ยังไม่ได้หยุดนะครับ และคาดว่าจะไม่ได้หยุดนะ เมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรแล้วก็มาทำงานต่อเลยนะครับ ทีมงานก็ลุยกันเต็มที่นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงหลังวัดโคกสุขนะครับ ตำบลหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็เป็นบริเวณนาของพี่สมพรนะครับ พี่สมพรนะฮะก็ได้ข้อมูลมาจากลูกค้าเก่าเรานะฮะ ก็คือได้ข้อมูลมาจากทางพี่ปัดนะ พี่ปัดเป็นลูกค้าที่ใจดีมากนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ทำนาเก่งมากๆ ผมไม่เห็นใครทำนาเก่งเท่าพี่ปัดเลยนะฮะ ทำนาทีทีนี่แหมได้เงินเป็นฟ่อนๆเลย ผมอยากจะเลิกทำโซล่าไปทำนาอย่างเขาบ้างนะ แต่กลัวจะไม่ไหว <laughs> นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็นะครับได้รับอ่าความไว้วางใจนะครับจากพี่สมพรนะครับให้เข้ามาติดตั้งนะครับอ่าระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้านะครับนะฮะอ่าทางลูกค้านะครับให้ความไว้วางใจกับทีมงานเรา เพราะว่าอุปกรณ์ติดตั้งของเราได้มาตรฐานนะฮะก็เลยให้ความไว้วางใจนะฮะทีมงานของเรานะซึ่งราคาก็อาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นด้วยซ้ำนะฮะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราเนี่ยนะฮะได้นำ submerse เก่า submerse เก่าเป็นขนาดสามแรงม้านะครับสามแรงม้าสามนิ้วนะครับลูกค้าก็หย่อนไว้ห้าท่อนนะครับ submerse เก่าอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะถอนขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะลง submerse ใหม่นะครับเป็น ห้าจุดห้า แรงม้าลงห้าท่อนเช่นกันนะครับสามใบพัดนะครับบริเวณนี้นะครับอำเภอวัดสิงห์นะครับน้ำค่อนข้างตื้นนะครับแถวนี้น้ำดีมากนะครับหลายๆพื้นที่อิจฉาเลยนะครับสองท่อนเจอน้ำแล้วนะครับประมาณแปดเมตรเนี่ยเจอน้ำแล้วนะครับเราก็จะหย่อนไปประมาณไม่เกินห้าท่อนนะครับลูกค้าบอกสี่ได้ไหมบอกเอาสักห้านะเผื่อหน้าแล้งนะครับห้าท่อนนี่ก็ออกม้วนๆแล้วครับน้ำนะครับน้ำนี่ออกสวยๆแน่นอนเดี๋ยวออกมาแน่นๆท่อนะครับเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับทีมงานก็กำลังติดตั้งการอย่างขมักเขม้นนะครับแดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับเดือนเมษาแน่นอนนะฮะสงกรานต์แดดนี่เปรี้ยงเลยนะครับถึงจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะแต่ยังร้อนเหมือนเดิมนะฮะนี่ป่าโอ๊ตเรานะครับทุ่มเทเต็มที่นะครับปูเสือนั่งเลยตอนนี้นะครับอีกทีมหนึ่งนู่นนะครับช่างตุนช่างตุนก็ขุดหลุมอย่างขมักเขม้นนะครับนะครับวันนี้ต้องเสร็จหนึ่งบ่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดให้พี่ปัดนะฮะตรงนู้นนะฮะเนี่ยตรงนู้นนะตรงรถไถวิ่งนู่นนะครับอีกหนึ่งบ่อนะครับก็ บริเวณนี้จะติดตั้งสองบ่อนะครับก็คาดว่าเราจะทำแล้วเสร็จนะครับวันละหนึ่งบ่อนะครับบริเวณแถวนี้นะครับลูกค้าของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับเรามาทำโซนนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด บ่อแล้วนะครับตั้งแต่ป้ามะยมนะครับพี่โอ่งพี่ปัดนะครับ นะฮะแต่ละท่านก็ติดคนละบ่อสองบ่อพี่ปัดเองนี่เข้าบ่อที่ห้านะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับกับทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell ของเรานะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นท่อนที่สองนะครับกำลังลงเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่น่าจะลงปั๊มเสร็จนะครับแล้วก็โครงสร้างน่าจะขึ้นเสร็จนะครับสำหรับที่นี่น่าจะเร็วแล้วก็ อ่าน่าจะได้ขึ้นแผ่นแล้วลองน้ำเลยนะครับอาจจะไม่ได้นำแผ่นลงมาวางกับพื้นนะครับพี่สมพรเองก็บอกว่าไว้หน่อยช่างนะฮะจะรีบปั่นนาจะเนี่ยฮะน้ำเข้าแล้วนะครับอันนี้ใช้เครื่องยนต์ นะใช้เครื่องยนต์แล้วก็ใช้ปั๊มเพลาลอยนะฮะดึงน้ำอยู่เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ นะฮะก็จะปั่นนะฮะปั่นนาแล้วก็จะหว่านแล้วนะครับ ก็เลยอยากให้ทีมงานของเรารีบเข้ามาติดตั้งนะฮะเราก็ให้บริการลูกค้าเต็มที่นะครับ นะก็รีบเข้ามาติดตั้งให้เลย นะครับเดี๋ยวรอชมน้ำกัน แล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะฮะก็ได้ทำการขึ้นแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงปลายรางที่เหลืออยู่นิดนึงเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะประมาณสิบสองเซนนะฮะที่ผมวัดไว้เมื่อกี้ สิบสองจุดห้า เซน นะครับก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้กาวรักนะฮะจะเป็นอุปกรณ์จับยึดที่ปลายรางนะครับแล้วก็จะจิกเข้าเนื้อราง นะครับเพื่อที่จะ นำสายกราวนะฮะไปเกาะทุกๆรางนะฮะของ อุปกรณ์ที่ใช้จับยึดแผงนะครับแล้วก็ใน ตรงอุปกรณ์ที่ใช้จับยึดแผงตรงมิดแคมป์นะครับ นะฮะมิดแคมป์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของน็อต นะที่มีปลายแหลมๆนะฮะจิกเข้าไปใน เนื้อรางหรือว่าเนื้อขอบขอบอ่าขอบแผงเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เนี่ยแผ่นทุกแผ่นเนี่ยเชื่อมต่อกัน นะครับเวลามีปัญหาในส่วนของฟ้าลงอะไรแบบนี้นะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับเขาจะบายพาสไฟได้ค่อนข้างเร็วนะครับลดการเสียหายได้ นะครับ นะฮะส่วนตรงข้างๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ N-Camp นะ N-Camp ก็จะจับยึดมาตรฐานเลยนะครับล็อกไม่ต้องกลัวลมนะครับ เห็นจับยึดแค่นี้นี่แน่นหนานะครับ ไม่อย่างนั้นหลังคาใหญ่ๆ หลังคาโรงสีหลังคาโรงงานนะครับ ไปหมดแล้ว นะครับ ระหว่างแผ่นนะครับ ก็จะมีช่องว่าง ช่องว่างตรงนี้เนี่ยนะครับ มีประโยชน์นะฮะ ที่เราเห็นนะครับ บางคนบอกว่าอยากให้มันชิดกันเพื่อที่จะ อ่ากันฝนได้อะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วน้ำก็ยังซึมได้ แต่เพียงแต่ว่าช่องว่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เวลามีลมพายุ นะครับ ที่มันแรงๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ อากาศเขาจะโฟลว์แล้วก็ผ่านไปได้นะครับทำให้โอกาสที่ลมพายุจะยกทั้งโครงเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างยากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ safety เรื่องของลมพายุได้มากขึ้นด้วย นะครับ โครงสร้างของเรานะครับ ก็จะค้ำยันมาตรฐานนะทุกเสาเลยนะครับ เสาหลังก็จะประมาณอ่าสามตัวนะฮะเสาหน้าก็สองตัวนะครับ จะค้ำยันให้ทุกเสาเลยนะฮะแข็งแรง นะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับโครงสร้างของทางทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ ของเรานะครับทำทุกอย่างให้มีความมาตรฐานนะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ เพราะแผ่นเองเนี่ยนะครับ อายุการใช้งานของเขาเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะครับ โครงสร้างของเราก็ต้องรองรับได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีด้วยเช่นกัน นะครับ อย่างไรนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะน่าจะได้ทดสอบน้ำกัน แต่ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ สามโมง สามโมงเย็นนะฮะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่าปริมาณน้ำที่ออกจากท่อเนี่ยครับในช่วงเย็นแบบนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร แล้วนี่ก็เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นรุ่น ไอ เอ็น วี ที จี ดี หนึ่งร้อย นะครับ รุ่นที่ใช้งานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ ถึกทนนะฮะ แต่ก็กลัวจิ้งจกกับมดนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะฮะ ตอนนี้นะครับเวลานะฮะ สามโมง สามสิบหกนาทีนะครับ ก็คือประมาณสามโมงเย็นสามสิบหกนาที เดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำกันนะครับสำหรับเวลานี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น timer นะครับ เราตั้งเวลาเปิดปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้ง auto ทำงานตามเวลาที่ เรากำหนดไว้นะครับ ปั๊มเริ่ม run นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ แล้วนี่ก็เป็น มวลน้ำนะครับที่ออกมาจากท่อขนาด สาม นิ้วนะครับ ของ submerse ห้าจุดห้า แรงม้า สามใบพัดนะครับ หย่อนไปทั้งหมด ห้า ท่อนนะครับ ออกมาสวยๆ แน่นๆท่อแบบนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ สามโมงเย็นแล้วนะฮะ สามโมงสามสิบหกนาทีนะครับ จากที่เราดูนาฬิกาเมื่อกี้นะ น้ำยังออกมาแน่นๆท่อแบบนี้นะครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมามาดูน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วงเช้าๆนะสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงเนี่ยนะครับน้ำที่ออกมานะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เนี่ยเขารันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ขึ้นห้าสิบเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยจะแน่นท่อกว่านี้ไหมนะครับดูน้ำที่ปากท่อนะครับ แถวนี้น้ำดีมากไม่ขาดนะฮะไม่ขาดเลย นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมไปติดตั้งที่สุโขทัยนะฮะน้ำเนี่ยจะกระเพื่อมที่ปากท่อนะครับก็คือมีน้ำขาดนะฮะเนี่ย ตรงนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะตามนะฮะตามลงไปอีกท่อนหนึ่ง นะฮะส่วนตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับแล้วเราก็กลับมาที่บ่อของพี่สมพรอีกครั้งนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับเมื่อวานนะครับตรงนี้ นะครับน้ำเต็มทุ่งไปแล้วนะครับแล้วก็พร้อมปั่นนาแล้วครับพี่สมพรนู่นนะครับ ปั่นนาอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นรถไถนู่นนะ นะครับแล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับที่เรา จอดรถกันเมื่อวานนะฮะตอนนี้น้ำก็เข้าไป ครึ่งบิ่งนาแล้วนะครับ นะคาดว่าไม่เกินพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะ ทำการปั่นนาได้เช่นกันตรงนี้นะครับ นะเมื่อวานนะครับเราได้ทดสอบน้ำเนี่ยนะครับตอนที่ อ่าเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับเดี๋ยวเช้านี้เรามาดูกันใหม่นะครับวันนี้นะครับฟ้าก็มนๆนะครับ ฟ้ามนๆก็น่าจะมนอย่างนี้อีกนานนะครับ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ยังพอได้แสงอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเช้านี้เวลาประมาณ สิบโมงเนี่ยนะครับ อ่าจะได้ ค่าพลังงานที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่ที่ประมาณกี่เฮิรตซ์นะครับหมุนอยู่กี่รอบเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะฮะที่ตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ output นี้ออกประมาณ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย นะฮะกินกระแสอยู่ประมาณ สิบ แอมป์ ปั๊มอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะฮะยังทำงานไม่เต็มที่นะครับ อ่า นะครับเฮิร์ตอยู่ที่ประมาณ ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก เฮิร์ตโดยประมาณนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆ นะครับเนื่องจากว่าฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับก็คือหมอกควันค่อนข้างเยอะนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเนี่ยนะจะออกเป็นอย่างไรแรงกว่าเมื่อวานไหมนะครับเมื่อวานนี้ นะครับทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เฮิร์ตซ์นะครับที่ประมาณ อ่าสามโมงสามสิบอ่าสามโมงสามสิบหกนาทีนะสามโมงเย็นนะครับ ตอนนี้อ่าเรามาดูน้ำกันนะฮะตอนนี้เนี่ยพี่สมพรต่อท่อออกมาแล้วนะครับ นะฮะต่อท่อออกมาลง นะฮะลงอ่า คลองชนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะบายพาสน้ำมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลงวิ่งนี้นะฮะนี่คือมวลน้ำนะฮะที่ออกนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะท่อนู้นเนี่ยเป็นเครื่องยนต์นะครับใช้น้ำมันอยู่ นะฮะส่วนฝั่งนี้ นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ซึ่งทำงานอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะสังเกตน้ำนะครับ เทียบกันเลยนะฮะสำหรับเครื่องยนต์กับน้ำ นะเราเสียน้ำมันแล้วน้ำเนี่ยนะครับยังแรงสู้โซลาร์เซลล์ไม่ได้เลยนะนะครับแรงกว่าเครื่องยนต์ปั่นอีกนะครับตอนนี้นะครับนั่นก็ถือว่าเร่งเครื่องควันตั้งแล้วนะ นะครับ น้ำที่ออกนะฮะสวยๆนะครับแน่นๆท่อแบบนี้เลยนะแน่นๆท่อแบบนี้เลย นะฮะขนาดสามนิ้วนะครับ ห้าจุดห้า แรงม้านะครับ สวยๆนะฮะอย่างนี้นะครับผ่านต้องบอกว่าผ่านเลยนะครับนี่แดดเริ่มมานะฮะแดดเริ่มมาเฮิร์ตน่าจะขึ้นอีก นะครับ น้ำออกพุ่งๆแรงๆแบบนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากติดตั้งนะฮะระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะฮะโทรกันมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับอย่างไรก็ ฝากติดตามคลิปตัวต่อไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับผม